อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมถ้าผม shiro kung ชิโร่ก็ได้นะครับนะเรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะที่ผมได้ลองเล่นดูครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมมีอ่าคนพิเศษคนหนึ่งนะครับนะเออพูดไปผมก็เขินนะครับแล้วนี้ผมก็จะอ่ามาเซอร์ไพรส์เขานะครับมีหลายอย่างที่ผมอยากจะให้เขาเลยก็ทุกคนเห็นไหมว่าสวนผมเนี่ยมันโตขึ้นเยอะเลยนะครับผมได้ เอ เอฟ เค รอแบบว่าเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่ามันโตๆอ่ะมาขายนะครับแล้วก็รอพวกบัตรมูลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ซื้อแบบพวกของดีๆไว้เยอะแยะนะครับนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็มีเงินใน Grow a Garden เนี่ย เจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับแต่ไอ้พวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ขายนะถ้าเกิดผมขายเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นกว่านี้นะครับนะแล้ววันนี้นี่ผมได้พาอ่าใครนะเดี๋ยวก่อนนะใครนะขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ใครคนนี้คนคนนี้ใครครับเนี่ย
อ่าใครใคร
อ๋อเขาเขาเขาคืออ่าหวานใจผมเองนะครับเออเขาพูดไม่ได้เพราะเขาเขินนะครับ <laughs> เนี่ยหลบหลังผมด้วย นะครับก็เดี๋ยวนี้ผมจะเอ่อเอาพวกของต่างๆใน Grow a Garden ที่ผมมีเนี่ยมาเซอร์ไพรส์เขานะครับนะก็มีหลายอย่างเลยเธอเนี่ยเธอเธอเล่นมาเธออยากไอ้นี่ไหมอยากได้เงินเพิ่มไหม
เขาอยากได้แครอทเพิ่ม
อ๋ออยากได้แครอทโอ้ยไม่เป็นไรเธอมันมีดีดีกว่าแครอทเยอะแยะเธอดูสวนเขานี่สวนเขาสวยไหม
สวย
เอ้ยอุ้ยนี่นะเธอเห็นพวกแบบตัวพวกแมลงหรือว่าอะไรพวกนี้ไหม
เห็น
อ่าเดี๋ยวเขาจะเอานะพวกสัตว์
น่ารักเหมือนเธอเลย
เอ้ยเนี่ยเราโอ้โหพูดอย่างนี้เขินเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เธอด้วยอ่าแล้วก็ แล้วก็พวกผลไม้พวกนี้เขาก็จะเอาให้เธอเอาไปขายแล้วก็เธอก็จะมีเงินเยอะขึ้นเอาไว้ซื้อพวกเมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้
โอเคครับ
อ่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาเอานี่เดี๋ยวนี่อ่านี่แตงโมมีเมลอนนี่เธอเอาไปเอาไปขายดูอันนี้ สองนี้นะตอนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเธอมันให้กันได้ด้วยเหรอ
ให้ได้ให้ได้ให้ปุ๊บแล้วมันขายได้เลยอ่านี่เขากิฟให้เธอดูนะอ่าลองรับรับไป
ไหน
นี่
อุ้ย
ใช่
ลูกมาเริ่มเลย
ใช่ อันนี้เธอเธอเธอรับรับอันนี้ไปเขานี่เขาเอาไปขายเอาไปขาย
ไหน โห
อ่ามันมันเมล็ดพันธุ์มันให้ไม่ได้มันให้ได้แค่พวกไอ้ดอกผล ลองขายดูแล้วเดี๋ยวเธอดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เขามีอีกเยอะเขามีอีกเยอะในตัวเขามีอีกเยอะเลย เท่าไหร่
สิบสี่ล้านจากห้าบา
น่าโอ้โหนี่เป็นไง
ท เธอเกินไปปะ
ไม่เกินไม่เกินเขาให้จริงเขาให้เธอแบบด้วยความยินดีเนี่ยเขาเขามีอีกนะเดี๋ยวเขาหาแป๊บนึงนะว่ามีอะไรบ้างเอานี่แล้วกัน
ไม่เป็นไรสิบสี่ล้านเขาก็ไปตั้งตัวได้ชิวๆแล้วอะ
นี่เธอชอบกินพริกไหมนี่ชอบกินพริกไหม
เขาชอบป้อนเธอมากกว่า
โอ้โห ปอนเขานี่เขาพ่นไฟอะนะ อ่ะเธอเอาไปเอาไปขายเฮ้ยต่อเฮ้ยต่อเฮ้ยตอนกลางคืนอ้าวอย่างนี้นี่
หุยเดี๋ยวนะ
ผลผลไม้หรือว่าดอกผลมันจะติดมูลฤทธิ์เนี่ยเราจะขายได้ราคาดีขึ้น
โอ้
เพิ่มมาเท่าไหร่
ประมาณหมื่นหนึ่งปะ
อ่าพริกมันไม่ได้ติดสถานะไงเพราะว่าถ้าเกิดมันติดสถานะพวกแบบแข็งหรือว่ามันจะขายได้ดีขึ้นเอ้ยเธอเดี๋ยวเขาดูนี่ก่อนว่ามันมีซีด
อืม
ไหนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาโลเขาเติม Robux แล้วปล้นของเธอได้ปะ
ได้นะเธอได้ได้ได้เธอปล้นได้
เขาที่เคยเขาจะปล้นองุ่น
อ๋อเอ้ยเออใช่องุ่นโตเออใช่ององุ่นเขาดูองุ่นติดโอ้องุ่นมันยังไม่ติดสถานะเธอเดี๋ยวรอให้มันติดสถานะก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะขายได้ราคาดีขึ้น
นี่เขาว่าแมลงน่ารักมากเลยอะเธอดูดิ
ใช่แมลงน่ารักแมลงมันช่วยให้อ่าพวกผลไม้เนี่ยมันกลายพันธุ์ได้ดีขึ้น อืม
น่ารักเหมือนเธอเลยอะ
อุ้ยแน่นอน <laughs> เธออยากน่ารักเหมือนไหม
ไม่หมายถึงเธอน่ารักแบบเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โห โอเคเลยเธอเธอเอาเอากล้วยไหมเดี๋ยวเขาเอากล้วยให้เธอ เอานะเขาเขามีไหมเดี๋ยวเขาดูก่อน
เว้ย
กล้วยกล้วยอ่านี่เขายังมีอยู่นี่เธอเอาไปขายถ้ากล้วยติด
เอ้ย แล้วที่มันแช่แข็งมันคืออะไรเหรอ
ที่มันแช่แข็งก็คือมันจะขายได้ราคาดีขึ้นเอาง่ายๆเลยเธอมันมันจะมีแบบสถานะติดแข็งติดสายฟ้าติดน้ำฝนอย่างเงี้ยมันจะขายได้ดีขึ้น
อืม
อืมประมาณนี้
เฮ้ย
อ่าเธอเอาไป
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอเอาเอากล้วยทองด้วยกล้วยทองกล้วยทองขายได้ราคาดี
อย่างนี้เธอต้องทำ challenge เข้ามาแจกแฟนคลับแล้ว
เอ้ยเออใช่ <laughs> แจกแฟนไม่พอต้องแจกแฟนคลับด้วยใช่ไหม
ใช
เออ่ โอเคอ่ะเธอลองเอาไปขายดูนะ
หูเป็นแสน
นี่เป็นไงอ่าโอเคตอนนี้มีมีเงินเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เขามีเงินสิบสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท
โอ้เขารวย
นี่ชิโร่ชิโร่เธอมาดูมามามาดูส่วนเขา นี่
เฮ้ยเออเนี่ยเอ้ยเนี่ยเธอสตรอเบอรี่เธอมันติดติดไอ้นี่ละติด moonlit แล้วเนี่ยเธอเอาไปถ้าถ้าเกิดมันติด
นี่
moonlit คือเธอจะขายได้ราคาดีขึ้น
เดี๋ยวเขาไปดูแบบ
อ้าวจิ้งจอกเขามันจะขโมยสวนไอ้นี่ผลไม้จากสวนเธอ
เขาจะจับจิ้งจอกเธอกิน
เฮ้ยใจเย็นเธอ
นี่อะไรอ่ะเธอโรยกล้วยปะเนี่ย
แน่นอนเขาปลูกกล้วยไว้
เย่อุ้ยล้านหนึ่งเลย
<laughs> เฮ้ย
เอ้ยแสนแสนกว่าบาท
อู้ โอ้โหสวนสวนเขาโดนฟ้าผ่านะติด moonlit นะเธอเนี่ยเธอเธอซื้อไอ้ tomato อ่ะเธอซื้อไอ้ มะเขือเทศไปปลูกได้อยู่
ได้เลย
เธอเธออยากได้เธอชอบจิ้งจอกตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่
อืมแล้วถ้าเขาบอกเขาชอบเธอล่ะ
เอ้ยโอ้โห อืมเขินเลยอ่ะ <laughs> เออเขาก็ชอบเธอเหมือนกัน
เฮ้ย
อืมเดี๋ยวผมผมว่าผมว่าคนคนดูมีแบบมีมดมดขึ้นจอแหละดูดูส่งละ
เฮ้ย
<laughs> เธอเขาให้เธอเลือกระหว่างจิ้งจอกตัวเล็กกับตัวใหญ่
เลือกเธอ
โอ้ยเขาก็เลือกเธอเหมือนกัน มามาก่อนมาก่อน <laughs> อ่าที่ที่เขาจะพูดถึงนี่เขาเขาจะให้จิ้งจอกเธอตัวหนึ่งโอเคไหม
โอ้
อ่า
ไม่เป็นไร คือพวกสัตว์เลี้ยงมันได้ยังไงเหรอ
สัตว์เลี้ยงนี่มันต้องสุ่มเอาเธอแล้วต้องบอกเลยว่าแต่ละระดับมันจะมีที่ต่างกันมันจะมีอ่า legendary mythical แล้วก็ divine มันเริ่มตั้งแต่ common ก่อน common uncommon rare แล้วก็ legendary legendary แล้วก็ไป mythical mythical แล้วก็ไป divine อะไรพวกนี้
อ๋อ
อ่าซึ่งจิ้งจอกเนี่ยมันมีโอกาสได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากไอ้ mythical
เฮ้ยอย่างนี้เขาก็เขาไม่เอาดีกว่าเขาก็เอาให้เธอเขาค่อยค่อยส่งไปเรื่อยๆก็ได้
mythical เอาเลยเธอเขามีมีมีเยอะนี่แล้วเขาก็มีนี่ด้วยพวกสัตว์เลี้ยงจากไอ้ Blood Moon นี่เธอ นี่เขา
ไหน
มีสัตว์เลี้ยงจาก Blood Moon เขาเก็บไว้ให้เธอ มีเยอะเลยนี่
อุ้ย
อ่า
ตุน
มีกวาง
เฮ้ยเขาอยากได้กวาง
อ่าเอาเอาเอากวางไหมเนี่ยเขาเอาเอากวางให้
เขาอยากได้น้องกวางน้องกวางน่ารัก
อ่า
อุ้ยขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลย
ครับอืมเอาไปนะโอเค เขาแต่เขาดูความสามารถกวางก่อน
เอาไปกินดีกว่าเอาไปต้มตรง
<laughs> ใจเย็นอ๋อกวางมีโอกาสที่จะเก็บเอ่อผลเบอร์รี่แล้วผลจะไม่หายจากเดี๋ยวเขาเอาเอาจิ้งจอกตัว ตัวไหนดีคือตอนนี้ผมมี
เอาตัวเล็ก ก็ได้
ตัวเล็กใช่ไหมโอเค อ่าคือตอนนี้ผมมีจิ้งจอกอยู่สองสองตัวนะครับท่านผู้ชมก็คือจิ้งจอกตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ ไอตัวเล็กเนี่ยมันจะเวลยี่สิบสามแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยนะเวลยี่สิบนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้เวลยี่สิบสามนะครับเสียสละให้แฟนผมไปเลยนะครับตัวเล็กอ่านี่ นะครับตัวเล็กอันนี้เวลยี่สิบสามนะเธอเขาให้เธอนะ เก็บไว้
It's so cute
นี่เอาไปนะโอเค
อุ้ยน่ารักเหมือนเธอเลยอ่ะดูดิ
แน่นอนนะเหมือนเธอเช่นกันนี่จิ้งจอกตัวน้อย <laughs> โอเค
อืม งำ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 
อืม <laughs> โอเคจิ้งจอกเนี่ยมันจะช่วยไอ้นี่เวลาแบบว่าถ้าเกิดเราปล่อยจิ้งจอกไปนานๆใช่ไหมมันก็จะอ่าไปขโมยพวกพวกพืชพวกเมล็ดพันธุ์จากอ่าสวนคนอื่นมาให้เราโอเคนะครับแล้วอ่าจิ้งจอกเนี่ยนะครับผมไปจัดมาที่ Bear Shop นะครับใครที่อยากจัดซื้อจิ้งจอกนะครับหรือว่าซื้อพวกสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับร้าน Bear Shop มีขายนะครับราคาถูกมากนะครับท่านผู้ชมสามารถไปจัดได้นะครับกับร้าน Bear Shop นะครับ
แบร์ช็อปแบร์ช็อปแบร์
ใช่ อุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะอ๋อนี่ไงร้าน Moonlight เอ้ยอ๋อ Moonlit Moonlit มีขายไข่ด้วยซื้อไข่ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมฟักไข่ออกมาอ่าแล้วมีกล่อง Twilight ด้วยโอ้โหแต่ว่า Moon Cat ไม่ได้ขายเว้ยอ่าไม่เป็นไรอ่ะโอเคเธอเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวมาเอาอันนี้เดี๋ยวเขาให้นี่ด้วยเขาให้เม่นด้วยเม่น
เอ้ย
Blood Moon
เขาติดใจตัวเนี้ยเธอ
ไหน
น้องตั๊กแตนตำข้าว
อ๋อตั๊กแตนเขาไม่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 มีมีแค่ตัวเดียวตอนนี้ <laughs> อ่า
ไม่เป็นไรเขาแค่มันน่ารักมากเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อน่ารัก
น่ารักเหมือนเขาเลย
แน่นอนนี่เธอเอาเม่นไหม
<laughs> เลย
เม่นเม่นนี่ก็ดีนะเม่นนี่จะช่วยให้พวกพืชที่มีหนามอ่ะโตไปโตเหมือนจะขยายขึ้นบ้างแล้วขายได้ราคาดีขึ้นอะไรประมาณนี้
แล้วทำไมเธอไม่ยอมใช้หรอ
เขา <laughs> ที่เขาไม่ได้ใช้เพราะเพราะว่าอะไรไม่ใช่อะไรนะ <laughs> มันมันจำกัดแค่สามตัว แต่เขาว่าเขาจะเขาว่าเขาจะขยายขยายไอสัตว์เลี้ยงเพิ่มละ <laughs> โอเคนี่อ่ะเดี๋ยวเขาเอาเอาตัวใหญ่ตัวเล็กเธอ
อ๋อ ได้เลย เอาตัวเล็กก็ได้ค่ะ
โอเคครับ นี่ตัวเล็กมีไหมเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ก็อันนี้แล้วล่ะ โอเค
อืม
อ๋อเต็มแล้วเขาอยากให้เธออีกนะ <laughs> มีเขามีนกกีวีเยอะนะ <laughs> โอเค
เนี่ยเขามีสามตัวละ
โอเคอ่ะก็อันนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดคลิปนี้กระแสตอบรับดีแล้วผมจะมาไลฟ์สดแจกสัตว์เลี้ยงคนดูก็ได้นะเผื่อใครอยากได้ นะครับ อ่ะ
เอ
โอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเมลอนให้เธออีกแล้วกันเมลอนอ่ะเธอเอาเมลอนไปขายจะได้ ได้เงินเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปซื้อพวกอุปกรณ์ใช้
โห โห เธอขึ้นตัวเบอร์เริ่มกับเขาอีกอะ
ใช่ตัวใหญ่
ดู
<laughs>
ผลใหญ่กว่าเขาอีกอะ
ใช่
เขาทุบเธอได้ปะอืม
เออทุบไม่ได้ใจเย็นนะเธอ
เขาจะไปให้น้องในสวนกิน
<laughs> เธออ้าวเธอเธอไม่ไม่ขายเหรอ
เดี๋ยวเขาให้น้องๆกินสตรอเบอรี่ดีกว่า
ได้เลย อ๋อเท่าไหร่
เป็นล้านอ่ะ
ไอ้เป็นล้านหอโอเค
โอ้โหจากสิบสี่ล้านขึ้นมายี่สิบสองล้านอ่ะ
นี่เขาให้ด้วยความยินดีอยู่แล้วอ่ะเธอเดี๋ยวเขาพาไปตรงนี้ไปซื้อพวกอุปกรณ์อ่ะเธอเธอซื้ออันนี้ก่อนซื้ออันนี้ก่อนเธอเธอซื้ออ่าเดี๋ยวเขาดูให้ว่ามีใครอะไรขายบ้าง โอ้ไอ้นี่สามสิบล้านมาโอ้โห เขาซื้อก่อนโอเคคนนี้ไม่มีเธอเธอซื้อซื้อซื้อทุกอย่างเลยนะยกยกเว้นไอ้ยี่สิบล้าน ไอ้ไอ้ favorite tool นี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เธอไม่ต้องซื้อเธอซื้อเนี่ยพวกไอ้เดี๋ยวเขาจะบอกทีละอันนะไอ้อะไรล่ะที่รดน้ำต้นไม้อ่าที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยมันจะ ช่วยอ่าปลูกพวกพืชอะให้โตได้เร็วขึ้นถ้าแบบตอนที่มันยังเป็นเมล็ดอยู่นะ ส่วน trowel เนี่ยมันจะเป็นพวกเอาไว้ย้าย ย้ายพืชย้ายพวกต้นไปที่แบบไปกระถางอื่นอะไรประมาณนี้อ่า
อ๋อแสนหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ส่วนไอรี recall เนี่ยไอประแจไอ recall เนี่ยมันจะถ้าเกิดเราใช้แล้วอ่ะมันจะ warp มาที่ร้านร้าน gear shop ได้เราไม่ต้องเดินไกล
อ๋อ
อ่า ส่วนไอ basic sprinkle กับ advanced sprinkle และ godly sprinkle เนี่ย มันจะช่วยให้พวกอ่าผลไม้เราเนี่ยโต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 เร็วขึ้นก็คือแบบว่ามันจะใหญ่ขึ้นมีโอกาสใหญ่อะไรประมาณนี้ก็คือมันเราแบบว่าต้อง
อืม
ต้องให้เมล็ดพันธุ์โตก่อนนะเมล็ดพันธุ์โตปุ๊บมันก็จะ อ่าช่วยให้ พวกพืชที่อยู่ในดอกผลอะไรเงี้ยโตได้เร็วขึ้นอย่างอย่างเช่นยกยกตัวอย่างก็
โหมี มียี่สิบล้านกับสามสิบล้านด้วยนะ
ใช่เขาไอ้ยี่สิบล้านเธอไม่ต้องซื้อยี่สิบล้านมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ไอ้สามสิบล้านนี่เธออยากได้ไหมเดี๋ยวเขาไปเอาแตงโมให้เธอ
อ๋อ ไม่เป็นไรเขาชิว
เธอเอาเออเดี๋ยวเธอเอาเอาเห็ดเอาเอาต้นเห็ดเขาไปขายก็ได้ ไม่รู้ว่าต้นเห็ดขายได้เท่าไหร่แต่ว่าน่าน่าจะได้ราคาดีอยู่โอเค
ๆเฮ้ยเดี๋ยวติดตั้งไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
เธอเธอติดติดตั้งได้นี่ติดติดตั้งตรงนี้ดีกว่าเธอมันจะได้ออกออกผลเยอะๆเธอเธอเก็บใช่ใช่เธอเก็บให้หมดก่อนเก็บเก็บให้หมดนี่นี่เก็บอันนี้เก็บอันนี้เดี๋ยวเขาดูก่อนว่า
ตรงเนี้ยเหรอ
seed มีอะไรขายโอ้โหไม่มีเมล็ดพันธุ์แพงๆขายเลยอ่ะ อ่าประมาณนั้น
อืม
โอเคอ่ะเธอเอานี่เธอเอาอันนี้ไป
โห อะไรเนี่ย
ต้นเห็ดต้นเห็ดเธอเอาไปเอาไปขายดูดูซิว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ อ่า
โอ้โห
เผื่อเธอจะเอาไปซื้อสามสิบล้านไอ้อุ้ยอูมันจะ restock แล้วว่ะเธอ
สามสิบแปดล้าน
โอ้ทันไหมทันไหมเธอเธอว้าไปว้าไปทันไหม รีคอโอเค ซื้อสามสิบล้าน
สามสิบล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อีกห้าวิเธออีกห้าวิห้าวิ
ทัน ทันได้แล้ว
โอเค เจ๋งเลย
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเอามันกลับมาขายอีกรอบนึง <laughs> มัน restock กลับมาขายอีกรอบนึง <laughs> อะไรของอะไรของมันวะน่ะอ่าเดี๋ยวเขาลองอ่านดูก่อนนะรู้สึกว่ามันจะอะไรอ่ะ
เอา
เหมือนจะเก็บเก็บผลไม้จากไอ อ่าต้นไม้ที่เราเลือก อ๋อแบบเก็บได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ป่ะน่าจะใช่แหละ ซื้อมาไว้ก็ดีเหมือนกันส่วนอันนี้น่าจะเป็นเอ่อพวกของตกแต่งเธอมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อคืนก็คือเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าที่ตกแต่งสวน เอ่อไว้ตกแต่งสวนได้
อุ้ยไข่
ใช่ไข่อันนี้ไข่กากเธอ common egg รอรอที่มันเป็นพวก mythic อะไรพวกนี้มาดีกว่าอ้าวดิสโก้โอ้เธออีเวนต์ดิสโก้ ผลผลไม้เราผลไม้เรามันจะติดไอ้นี่เธอติดสถานะดิสโก้เลยขายได้ราคาดีขึ้น
เฮ้ย
เอ้ยเออเดี๋ยวเขาดูก่อนว่าไอ้ร้านมูลลิตมันจะมันจะนี่ ร้านมูลลิตมีอะไรขายบ้างเขาดูก่อน เฮ้ยเธอเซเลเซเลชีไอ berry seed สิบห้าล้าน
เฮ้ย ไหน
นี่นี่เธอเอาซื้อไปปลูกได้อ๋อสามเมล็ดเธอนี่เธอเธอมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
เขามีเงินแปดล้าน
อ๋อโอเคไงไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาอ่าอันนี้ให้เธอ ต้นต้นเห็ดต้นเห็ดแล้วก็
เฮ้ยทำไมแฟนเราสายเปย์ขนาดนี้เนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเธอโอ้โหไม่ให้เสียชื่อไงอืม ระดับชิ
ชิโร่สายเปย์นะคะ
ใช่ใช่ครับระดับ
อืม
shiro kung เอาเห็ดแล้วก็เมลอน โอเคเธอเธอขายไปแล้วเดี๋ยวเธอมาซื้อเมล็ดพันธุ์
เย่ ขายโอ้หกสิบแปดล้าน
โอเคเธอรีบมามาซื้อเลยรีบมาซื้อรีบมาซื้อ
ซื้อที่ไหน
นี่มาตามตามเข้ามาก่อนที่มันจะหมดไป
เอ้ย
นี่กดกดตรงนี้ Twilight Shop
โอเค
เออแล้วเธอเธอเลื่อนมาหาคำว่าเซเซเลส
เอ้ย
celestial berry
โอ้โหร้อยยี่สิบล้าน
ไม่ไม่ใช่เธออันนั้นมันกล่องเธอเลื่อนลงมา
มันคือกล่องอะไรเธอเขาซื้อครบละสามอันปะ
ใช่สามอันอ่าแล้วเธอเอาไปปลูกได้เลยไอ้กล่องนี่เดี๋ยวเขาดูว่ามันทำอะไรได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ เป็นสุ่มพวกไอของประดับเธอ
เอ๋ มันอยู่ตรงไหนเขาซื้อมาแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเธอ
เมล็ดเมล็ดพันธุ์เหรอเธอ
ใช่
เธอลองกดกดกระเป๋าแล้วก็กดที่รูปโลโก้ที่เป็น
อ๋อ
seed item อ่ะ
เจอแล้ว
โอ้ย พวกของแพงไม่ขายเลยอ่ะ
วันนั้นเขาหนีเธอเธอเล่นคนเดียวกลับมาสวนเธอเบลเลอร์เลย
จากคลิปที่แล้วไง คลิปที่แล้วเขาแบบว่ามีไปได้ไปเล่นกับน้องๆไงน้องๆในอดีต Blox Fruits เก่าเขาทำไว้เยอะไงต้องขอบคุณเครดิตพวกน้องๆด้วยที่ให้เขาได้สร้างตัวเร็วได้ขนาดนี้
เย้ จิ้งจอกใครมาขโมยเมล็ดคนอื่นเนี่ย
อ๋อ มันขโมยผ้าเธอ มันมันจะขึ้นเลยว่าเราขโมยผ้า เวลาร้านเกียร์มัน reset เธอไปให้เธอว้าไปซื้อเนี่ย ซื้อพวกไอ้ที่รดน้ำต้นไม้เรื่อยๆ มันจะได้มีแบบว่าเยอะๆ
โอเค
โอเคครับ มาทุกคนเดี๋ยวผมมาเปิดไข่ Mythical Egg กันดีกว่า ผมได้ทำการฟักไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานละนะครับ อ่ะผมมาลองฟักดูก่อนว่าจะได้ตัวอะไรนะ เอามาอันนี้ไข่ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
วิ
อ้าว ได้หนู
วิวิ เอ้น้องหมู
หนูตัว เดี๋ยวหนูทำอะไรได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้สัตว์เลี้ยง ห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วแล้วผู้เล่นเดินไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เฮ้ย ก็ ก็โอเคอยู่นะ มา เดี๋ยวผมเปิดอีกฟองนึงนะครับ มา ดูซิตัวนี้จะได้อะไร อ้าว อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนว่าอันนี้จะเป็น อ๋อ Red Ant อืม มดแดง มีโอกาสเก็บพืชได้เพิ่มมาอีกอันนึง อ๋อ โอเค มีโอกาสเก็บพืชได้แล้วเพิ่มมาอีกอันนึง
ขอบคุณ
โอ้ หิมะตก อันนี้จะช่วยช่วยให้ผลไม้เย็นเย็นขึ้นเธอมันจะถูกแช่แข็งแล้วขายได้ราคาดีขึ้น
โอ้
โดยรวมถือว่าไอสัตว์เลี้ยงสองตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ ได้ได้หนูแบบได้อ่ามดแดงมานะครับ แต่อยากให้มันได้จิ้งจอกอีกตัวนึงอ่ะ เออนะครับ เพราะว่า Red Fox มันอยู่ในบรรดา Mythical Egg ไง เออไม่ได้นะครับ อันนี้ลองลองลงมาจาก Fox นะไอ้มดแดง โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับ อ๋อ เออใช่ผมลืมวางไอ้ Night Egg เลย มาเดี๋ยวผมจะฟักไข่นี่ด้วย ฟักไข่นี่ก่อนนะครับ ไข่ จาก Moonlit นะครับ อืม อีเวนต์ Moonlit มาฟักไปเลยครับสี่ชั่วโมงไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นกกีวีช่วยนะครับ นกกีวีช่วยให้ฟักไข่ได้เร็วขึ้น โอ้ รู้สึกว่าไม่มีอะไรดีๆขายเลยอ่ะ มีแต่หน้าเธอไอ้ เมล็ดแตงโมขาย เธอเธอมาซื้อเมล็ดแตงโมปลูกก็ได้ เมล็ดแตงโมนะเออปลูกไว้แล้วก็รอแบบมันติดสถานะดีๆหน่อยมันก็ขายได้ราคาดีอยู่
ได้เลย
ไปเป็นไงเธอเธอชอบไหมเธอชอบสัตว์เลี้ยงที่เขาให้ในวันนี้ไหม
ชอบมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับ นี่เธอเธอเธอเอาเอานี่ไหมเขามีให้อีกโอ้โหตัวเขาแข็งทื่อ <laughs> ถอดเสื้อแล้วรับความเย็นเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค นะครับอ่ะก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะมาจัดสวนจัดอะไรนะเธอเอาไหม
หืม อย่าอย่าเอ้ยเป็นไรครับฉันเอาไปขายเลย
โอเคครับอ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับแล้ววันนี้เธอชอบไหมอ่ะเธอลองบอกเขา
ชอบมากๆเลยครับหมายถึงชอบเธอนะ
อืม เฮ้ยเขาก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ถึงอ่าผมต้องบอกว่าผมเนี่ยอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ผมเวลาผมรักใครผมรักหมดใจนะครับยกตัวอย่างอย่าง แฟนผมในคลิปนี้ทุกคนเห็นไหม <laughs> พูดเลยผมเขินว่าผมจะเก๊กหล่อทำไมวะเออนะครับอ่าโอเควันนี้เธอเธอมีอะไรจะพูดไหมอ่าให้เปิดโอกาสเธอพูดก่อนไป
ก็ ขอปล้นผลไม้สวนเธอให้หมดเลยนะ
เอ้ยได้ได้ได้เอาปนปนปน <laughs> โอเค อ่ะก็ชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะถ้าเกิดอยากให้ผมไลฟ์สดแจกพวกเอ่อพวกสัตว์เลี้ยงหรือว่าพวกอะไรพวกเนี้ยก็บอกได้นะครับนะผมอาจจะมีมาไลฟ์สดอยู่พักๆนึงอ่ะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดไอ้แมพปลูกผักแล้วล่ะนะครับได้ลองเล่นดูเออมันก็เพลินดีนะว่าไม่ได้นะครับก็มาเดี๋ยวเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ bye bye ครับผมเธอ bye bye คนดูหน่อย
บ๊ายบาย
bye bye ครับ